สวัสดีเพื่อนๆชาว One free day คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรีวิวโรงแรม The Tide Resort บางแสนนะก็เป็นโรงแรมที่อยู่ในแบบว่าใกล้ๆกับหาดบางแสนเลยนะครับอยู่ชิดริมหาดเลยนะเป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งที่ ใครนะครับต้องการจะพักผ่อนเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์นะใกล้ๆกรุงเทพแล้วก็แบบได้ feel ริมหาดนะครับก็แนะนำเลยที่โรงแรมแห่งนี้นะอันนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าไปเช็คอินนะครับที่ตรงบริเวณล็อบบี้นะอันนี้ก็คือบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนี้นะครับก็แบบมีความกว้างนะครับใช้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็เข้าไปชมห้องพักของเรากันเลยดีกว่าว่าแบบจะสวยแค่ไหนนะครับและห้องพักเนี่ยเป็นประมาณไหนนะอันนี้เนี่ยก็เข้ามาเลยนะก็แบบว่าเห็นเตียงนะครับของห้องเราอันนี้เป็นเตียงคู่นะแล้วก็แบบ มีหน้าต่างนะครับตรงนี้ก็สามารถมองเห็นวิวที่อยู่ด้านนอกได้นะครับอันนี้ก็จะมีแบบมีโต๊ะทำงานมีทีวีมีตู้เย็นครบเลยนะแล้วก็แบบว่ามีระเบียงนะครับที่ระเบียงเนี่ยก็มีโต๊ะมีเก้าอี้นั่งนะครับเอาไว้นั่งชิลนะมองออกไปเนี่ยจริงๆห้องของเราเป็นห้องแบบริมหาดเลยนะแต่พอดีเราอยู่ชั้น2ก็เลยแบบมองไม่เห็นทะเลเพราะว่าต้นไม้มันบังนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราอยู่ที่ริมหาดเลย ภายในตู้เสื้อผ้าเขาก็จะมีหมอนสำรองให้2ใบนะครับแล้วก็จะมีชุดคลุมอาบน้ำมีรองเท้าแตะมีร่มนะแล้วก็ตู้เซฟก็จะอยู่ในตู้เสื้อผ้าตรงนี้เลยนะครับต่อไปเนี่ยเราก็จะพาไปชมห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะห้องน้ำที่นี่ก็ค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะครับมีสเปซพอสมควรอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าชักโครกนะครับมีสายฉีดก้นด้วยนะอันนี้เนี่ยต่อไปก็จะเป็นโซนที่อาบน้ำนะครับก็จะมีฝักบัวมี raining shower แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะแต่ว่ามันก็จะอยู่แบบในจุดเดียวกันเลยนะครับอ่างอาบน้ำกับจุดที่เอาไว้อาบน้ำเนี่ย ต่อมาเราจะพาเพื่อนๆไปชมส่วนกลางของที่นี่กันว่าจะมีอะไรบ้างนะอันนี้เนี่ยเราก็กำลังเดินไปที่ตรงบริเวณสระว่ายน้ำนะตรงนี้ก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำก็จะแบบว่าเปิดโล่งเลยนะครับแล้วก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะตรงบริเวณรอบๆนะครับก็บรรยากาศดีนะเหมาะสำหรับแบบพาครอบครัวพาเด็กๆมาเล่นน้ำก่อน ที่นี่เขาก็จะมีห้องเล่นฟิตเนสด้วยนะเพื่อนๆข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนเลยเราสามารถเล่นได้ทั้งเวทนะหรือว่าจะเป็นการวิ่งนะครับหรือปั่นจักรยานเนี่ยก็คือมีครบเลยนะและที่สำคัญเนี่ยคือบรรยากาศดีมากเพราะว่ามองออกไปนอกห้องเนี่ยก็จะเป็นวิวของสระว่ายน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถวิ่งไปแล้วก็ชมวิวนะครับที่แบบว่าท้องฟ้าแจ่มใสนะก็คือแบบดีมาก ต่อมาเราจะพาเพื่อนๆไปที่ห้องอาหารเช้ากันนะครับ เราจะไปดูว่าอาหารเช้าของที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไงนะ จะอลังการแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีอะไรให้เราเลือกกินบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบไข่นะ ก็จะมีแบบไข่หลากหลายรูปแบบนะ เราสามารถสั่งเขาได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีเป็นคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถสั่งได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ชงกาแฟนะครับ อันนี้เป็นผลไม้เนาะ ก็จะมีหลากหลายชนิดให้เราเลือกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะครับ มีแบบพวกครัวซองหรือว่าขนมปังแผ่นแล้วก็มีแยมต่างๆนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของขนมหวานนะครับ มีพวกแบบเยลลี่พุดดิ้งหรือว่าจะเป็นแบบเค้กนะครับ ชิ้นเล็กๆก็มีให้เลือกแบบหลากหลายเลยนะ ค่อนข้างเยอะเลย line up อาหารเช้าที่นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆมีหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ feel American breakfast หรือว่าอาหารไทยนะข้าวต้มก็ยังมีเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีเป็นแบบน้ำเต้าหู้แล้วก็มีเครื่องต่างๆ ให้เราตักนะมีปาท่องโก๋ด้วยนะครับ แล้วก็พวกสลัดบาร์สำหรับสาย healthy เนี่ยที่ชอบกินแบบว่าของมีประโยชน์นะก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยคือของที่เราตักมานะก็จะมีแบบข้าวผัดแล้วก็แบบกับข้าวต่างๆนะ อันนี้ก็คือน้ำเต้าหู้ที่เราแบบใส่เครื่องไปเยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่กระทะก็มีนะเราสามารถขอเขาได้ที่แบบว่าตรงโซนไข่นะครับ station นะอันนี้ก็เป็น สลัดนะครับ เราก็เลือกมานะครับประมาณนี้นะกินอิ่มมากเลยครับ จริงๆเรากินเยอะกว่านี้นะ หลังจากเซตนี้เราก็แบบว่ามีตักมาอีกนะครับ เป็นแบบพวกก๋วยเตี๋ยวเราก็ไปลองชิมนะ อันนี้เราก็นั่งกินนะครับ มันสามารถนั่งกินได้ทั้งแบบโซนข้างในนะที่เป็นแบบว่าโซนในแอร์นะครับ หรือว่าโซน outdoor ข้างนอกตรงนี้นะที่เรานั่งนะ นอกจากวันนี้เนี่ยมันบรรยากาศดีมากนะครับ ลมเย็นนะครับ อากาศไม่ร้อนเราก็เลยแบบนั่งกินข้างนอกนั้นแนะนำเลยเพื่อนๆ ใครที่แบบอุตส่าห์มาแบบว่าใกล้ๆทะเลแล้วเนี่ยออกมารับลมชมวิวนะครับ กินของอร่อยๆ หลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพาเพื่อนๆไปสำรวจตรงที่บริเวณรอบๆของโรงแรมกันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะ อย่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคาเฟ่ของโรงแรมนะครับ เป็น beach cafe นะ อันนี้ก็คือแบบอยู่ชิดริมหาดเลยนะ แล้วก็อยู่ติดโรงแรมด้วยนะครับ เขาเปิดเช้ามากเลยนะ แบบประมาณ 7-8 โมงก็เปิดแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเดินข้ามถนนนะ จากโรงแรมเนี่ยมาตรงที่บริเวณชายหาดบางแสนได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็กำลังจะเดินข้ามไปนะครับ เพื่อที่จะไปเดินเล่นตรงบริเวณชายหาดบางแสนนะว่าแบบว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราก็เดินเข้ามาแล้วนะตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเจอกับพวกแบบร้านค้าต่างๆนะ ร้านขายอาหาร ร้านขายน้ำนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์เล่นน้ำนะครับสำหรับเด็กๆ หรือว่าแบบว่าชุดว่ายน้ำนะ อันนี้เนี่ยก็คือมีแบบว่าขนมของกินนะครับ กระจุกกระจิกเรียงรายนะครับ เต็มไปหมดเลย สามารถเดินเล่นได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะเพื่อนๆเราว่าที่นี่เนี่ยก็คือแบบว่าสะอาดดีนะตรงทางเดินนะครับเขาแบบว่าทำความสะอาดค่อนข้างดีเลยแบบไม่ค่อยมีขยะนะเราว่าชอบเหมือนกันนะครับสำหรับการดูแลรักษาชายหาดที่บริเวณนี้นะแล้วก็แบบมีร้านค้านะครับก็คือแบบไม่สกปรกเลยนะไม่มีการทิ้งขยะนะครับตามพื้นหรือว่าแบบตามจุดต่างๆเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเขามีการดูแลรักษาที่ดีมากนะครับอันนี้เราก็กำลังเดินเล่นที่บริเวณนี้นะชิลๆนะครับเดินไปกินไปหาของกินไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะเดินตรงลงไปที่ชายหาดนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าชายหาดที่นี่เนี่ยจะสวยงามแค่ไหน เมื่อเราเริ่มกำลังเดินลงไปที่ชายหาดนะมันก็จะมีแบบพ่อค้าแม่ค้านะครับปล่อยให้เช่าเก้าอี้นะนั่งริมชายหาดตรงนี้นะครับส่วนใครเนี่ยที่ไม่อยากนั่งนะอยากเดินไปทะเลนะครับก็เดินตรงเข้าไปได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบริเวณริมหาดนะก็สามารถแบบพาเด็กๆนะครับพาครอบครัวมาเที่ยวนั่งชิลบริเวณนี้ได้นะหาดทรายก็สะอาดดีนะครับ ก็จบลงแล้วนะสำหรับคลิปนี้ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการจะอ่านรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ เข้าไปดูได้เลยใน Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยว หรือว่าใครนะครับต้องการจะดูคลิปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแบบสั้นๆนะเข้าไปดูได้เลยใน TikTok One Free Day และใครนะครับที่ต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆเนี่ยเข้าไปดูได้เลยใน IG เต้_ธนิต